เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของเกาะกูด ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็มีคนออกมา save ออกมาแสดงจุดยืนว่า save เกาะกูด เกาะกูดเป็นของคนไทยเป็นของประเทศไทยไม่มีการแบ่งพื้นที่ทับซ้อนใดๆแน่นอน โดยเฉพาะทรัพยากรใต้น้ำอะไรต่างๆแร่ธาตุน้ำมงน้ำมันอะไรต่างๆ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบ่งปันกับกัมพูชาแน่นอน เออซึ่งมันก็เกิดกระแสคนออกมาต่อต้านออกมาแสดงการคัดค้านว่าไม่เห็นด้วยหากรัฐบาล หรือใครก็แล้วแต่ที่มีอำนาจณปัจจุบันนี้ที่จะไปเซ็นยินยอมหรือว่าตกลงกับทางฝั่งกัมพูชาว่าเราจะแบ่งคนละ ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ซึ่งก็มีหลายคนแชร์คลิปมาใช่ไหมคะ อ่า นั่นแหละ ทีเนี้ย ซึ่งล่าสุดทางคนที่เกี่ยวข้องก็ออกมาพูดประมาณว่า เอออย่ามาปั่น อย่ามาสร้างกระแสได้ไหมครับ มันไม่มีใครที่จะไปแบ่งเกาะกูดหรอกครับ เพราะเกาะกูดก็เป็นของคนไทยอยู่แล้ว อย่ามาปั่น อย่ามาสร้างกระแส และล่าสุดอนุทินชาญวีรกูลเองก็มีการเดินทางไปพบปะพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ซึ่งมันก็มีการ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เกิดข่าวเนาะขึ้นมาว่าอนุทินเนี่ยไปหารือกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการแบ่งปันวัฒนธรรมร่วมกันเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยทางกัมพูชาอยากจะขอใช้ร่วมกับคนไทย แล้วอนุทินเองก็เห็นด้วย ซึ่งก็มันมีประเด็นดราม่าหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดแล้วก็ตรงนี้ด้วย ซึ่งพอประชาชนคนไทยทราบก็ลุกฮือขึ้นมาติดแฮชแท็กว่าไม่เห็นด้วยคัดค้านการใช้วัฒนธรรมร่วมกับชาวกัมพูชาจนโอ้โหเรียกได้ว่าขึ้นแฮชแท็กที่แบบว่าติดเทรนด์นะทุกคนอ่าซึ่งต่อมาทางอนุทินชาญวีรกูลก็ออกมาโต้กลับว่า ผมไปที่กัมพูชาไปพบนายกรัฐมนตรีจริง แต่ผมไม่ได้ไปคุยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องวัฒนธรรมอะไรนี่เลย ผมไม่เคยพูดนะว่าจะไปแชร์ไปแบ่งปันวัฒนธรรมกับกัมพูชา คนที่สร้างข่าวขึ้นมาคนที่สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา เหมือนกับตั้งใจจะทำให้ทัวร์มาลงผมมโนกันไปเองทั้งนั้น ผมไม่เคยพูด ที่ผมไปไปคุยเรื่องปัญหายาเสพติดอาชญากรรมระหว่างชาติอะไรอย่างนี้มากกว่า ซึ่งสิ่งที่ได้กลับมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยทั้งนั้นเลย อ่า อันนี้อนุทินออกมาพูดแบบนี้นะคะทุกคน เออ ซึ่งก็มีข่าวทางฟากอ่ากัมพูชาด้วย เหมือนกับว่าพอทราบข่าวแบบนี้แล้วว่าอนุทินได้ปฏิเสธ ไม่ได้เป็นความจริงตามที่มีเขาลือเขาเล่าว่าว่าอนุทินยินยอมที่จะให้ใช้วัฒนธรรมร่วม ทางกัมพูชาก็เกิดอาการแบบว่า อกหักค่ะผิดหวังว่าโอ้ทำไมล่ะนู่นนี่นั่นเออทางฝั่งไทยเองก็ไม่ยอมเช่นกันก็บอกว่าก็ถูกแล้วนี่คุณพยายามจะแซะคนไทยตลอดอะไรอะไรก็จะก๊อปปี้จะเคลมของเราตลอดแล้วคุณจะมาอยากใช้วัฒนธรรมร่วมกับเราทำไมล่ะแต่กัมพูชาบางคนก็บอกว่าก็ถูกแล้วนี่ประเทศไทยเขาไปไกลแล้วซอฟต์พาวเวอร์ของเขาคนทั่วโลกรู้จักหมดแล้วว่าโขนเอยชุดไทยเอยอะไรเอยก็เป็นของเขาส่วนพวกคุณมัวแต่ ภาวะพวังเรื่องสันติภาพเสรีภาพอยู่พวกคุณก็ไปไม่ทันเขาไง อ่ะก็ว่ากันไปว่ากันมาค่ะทุกคนแต่ประเด็นหลักๆนั่นก็คือว่า ทางคุณอนุทินเนี่ยก็คือออกมาปฏิเสธว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้เป็นคนพูดนะแล้วก็ไม่ได้มีการตกลง เซ็นอะไรทั้งนั้นนะว่าจะให้กัมพูชาใช้วัฒนธรรมร่วมกับคนไทยแต่เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่คุณอนุทินออกมาพูดแบบนี้ หลายคนบอกว่าแกเคยพูดว่าแกจะให้ร่วมใช้ร่วมจริงๆหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าการที่ออกมาพูดมาปฏิเสธแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสตีกลับจากคนไทยจากชาวเน็ตเนี่ยมันเยอะหรือเปล่าเออแฮชแท็กขึ้นเทรนด์ X เลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะคะซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะทุกคนก็ถูกแล้วค่ะที่เราคิดนะความคิดเราที่คนไทยประชาชนคนไทยเนี่ย ไม่นอนหลับทับสิทธิ์ออกมาปกป้องประเทศชาติของเราไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดหรือเรื่องของวัฒนธรรมอะไรนี่ก็แล้วแต่หรืออื่นๆอีกมากมายเราก็ดีใจและเราก็ยินดีด้วยเช่นกันเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนที่ขอบอกตรงนี้เลยว่า ไม่ยินยอมให้ใครมาเอาเปรียบประเทศไทย เออมาแย่งชิงในสิ่งที่เป็นทรัพย์สินของคนไทย ไปเช่นกันอันนี้คือความคิดเราเลยเออซึ่งเหมือนกับว่าพวกเราประชาชนคนไทยต้องรู้ทันต้องตามทันนักการเมืองต้องจับให้ได้ไล่ให้ทันมิเช่นนั้นพวกเขาก็จะแอบทำกันโดยที่เราไม่รู้ตัวเหมือนที่ผ่านมาหลายๆครั้งหลายคนบอกมันก็จริงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเงียบเออเขาก็อาจจะกินเรียบไปแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดเอยหรืออะไรเอยหรือแม้กระทั่งที่เรากำลังนั่งพูดกันอยู่เขาก็ อาจจะทำอะไรอยู่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เราก็ต้องออกมาเรียกได้ว่าออกมาดิ้นก็ได้ค่ะทุกคนหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราเราคือประชาชนคนไทย คือเจ้าของแผ่นดินไทยร่วมกันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทันนักการเมืองอย่าปล่อยให้นักการเมืองทำอะไรตามอำเภอใจค่ะทุกคนเพราะสุดท้ายแล้วนักการเมืองก็คือประชาชนคนหนึ่งที่ประชาชนเลือกมา ให้สิทธิ์เขาในการที่จะมาบริหารจัดการประเทศ แต่ถ้าวันนี้เขาทำไม่ถูกต้อง เราก็ต้องช่วยกันตรวจสอบ พวกเขาไม่ใช่ปล่อยให้พวกเขาทำอะไรก็ได้ ตามอำเภอใจ อันนี้เราพูดจากใจเลยค่ะ เออ ซึ่งเรื่องราวของเกาะกูดเนี่ย มันมันโผล่มาอีกครั้งหนึ่งเนาะ น่าจะเป็นช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาใช่ปะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิปนะ แต่ว่าคนก็ไม่ได้ยังไม่ค่อยได้ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นัก แต่ช่วงเนี้ยเรารู้สึกว่า เออ มันตื่นตัวดี มันมันทำให้คนไทยรู้สึกว่าตื่นตัวกันเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเหล่าบรรดาคนมีชื่อเสียงมีอำนาจ หรือว่าคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย เรื่องของพื้นที่ต่างๆ อะไรก็ออกมาแสดงจุดยืน หรือดาราเซเลบที่มีคนติดตามคนรู้จักเยอะอย่างพี่จ๊อบนิธิอย่างเงี้ย แกก็ออกมา เออ เราก็มองว่าก็ดีแล้ว อย่างน้อยๆ ทุกคนที่ที่แบบว่ามีเสียงที่ดังออกมาเป็นกระบอกเสียงประกาศให้โลกรู้ให้ประชาชนคนไทยรู้ว่าตอนเนี้ยพวกเรากำลังเจอกับอะไรอยู่ เพราะว่าเราเชื่อว่ายังมีคนอีกมากที่ไม่รู้เรื่องราวของเกาะกูด และที่สำคัญนักการเมืองก็จะชอบพูดเสมอว่า อย่ามาพูด อย่ามาสร้างกระแส อย่ามาชวนให้คนมาตีกันไหมอะไรนู่นนี่นั่น เราไม่รู้หรอกหลายคนบอกว่าไม่มีมูลหมามันก็ไม่ขี้ใช่ไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกคน เราอาจจะไม่ใช่กระต่ายตื่นตูมหรอกเนาะ แต่เราต้องตื่นตัวตลอดเวลา เออ ไม่งั้นตามนักการเมืองไม่ทันจริงๆค่ะ มีเรื่องอะไรอีกนะ อ่า entertainment ไหมที่ที่เมื่อกี้เพิ่งได้ดูรายการของพี่บุ๋มปนัดดา แกพูดถึงว่า เออทำไมเขาเร่งกันจังเลยกฎหมายอันนี้เกี่ยวกับคือ entertainment พวก complex พวกบอลหวยอะไรต่างๆ แบบว่าอยากจะทำให้เป็นเสรีนู่นนี่นั่น เขาเขาคิดว่ามันจะแบบอ่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆหรอ เออ พี่บุ๋มแกก็พูดนะ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรเกี่ยวกับเรื่องของบ่อนคาสิโนหรือว่าอะไรที่มันเสรีแบบเนี้ย ในความคิดเรานะ คือหลายคนก็บอกว่ามันก็อาจจะช่วยสร้างรายได้ได้นะ เหมือนอย่างลาสเวกัสอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างปอยเป็ดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจของเขา เราก็ไม่รู้ว่ามันกระตุ้นจริงไม่จริง แต่เรามองว่าบางครั้งมันก็เป็นการมอมเมาเกินไปไหม เพราะทุกวันเนี้ยแค่ปลดล็อกอ่าต้นกระท่อมกัญชาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหนักแล้วอะทุกคนคิดว่ามันดีแล้วเหรอ เราคิดว่ามันไม่ work อะสำหรับการปลดล็อกกระท่อมกัญชาอะไรพวกเนี้ย กระท่อมมันก็ไม่เท่าไหร่ปะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอากระท่อมไปผสมกับยาแก้ไอน้ำดำอะไรอย่างเงี้ย หลายคนบอกว่ามันคือสี่คูณร้อยใช่ไหม ซึ่งเราสังเกตว่าหลายๆคนก็ไม่ได้กินแบบเอามาเคี้ยวกินหรือเอามาต้มกินน้ำมันเฉยๆอ่ะ ส่วนมากก็เอาไปผสมแบบนั้นน่ะ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่ามันไม่มีความปลอดภัยเลยนะ ในประเทศของเรานะตอนเนี้ย แล้วยังจะมีคาสิโนเพิ่มขึ้นมาอีกเหรอ เอาจริงๆ รายได้มันก็คงไม่ได้ส่งแบบทั่วทั่วประเทศทั่วทุกภูมิภาคทั่วทุกชนชั้นหรอกมั้ง มันน่าจะกระจุกอยู่แค่กลุ่มชนบางกลุ่มชนในความคิดเรานะ ทุกคนความคิดมันก็มีถูกมีผิดอะเอ้าทุกคนคอมเมนต์มาว่าแต่ละคนคิดแบบไหน